ก็เอาละครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิป gameplay ที่เจอกับ boss fight แต่ละตัวนะครับผม เราจะมาลงให้ดูว่าตายกี่รอบ แล้วเล่นกี่รอบถึงชนะ ก็รับชมได้ที่คลิปนี้เลยครับผม
部下的前路前锋，不识祈祷，拿你这凡夫给大王做干净。
เสืออีกแล้วเหรอ ท่าแม่งโคตรเท่เลย ไฟไหม้ซะ ไฟไหม้ไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้ เอา